สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับรายการที่จะมาไขปริศนาในชีวิตประจำวันหรือเหตุการณ์ปัจจุบันด้วยวิทยาศาสตร์นั่นเองแหละครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันที่ผมถ่ายรายการตรงนี้นะครับเป็นวันเปิดของงานจตุรมิตรสามัคคีนั่นเองแหละครับซึ่งถ้าพูดถึงงานจตุรมิตรสามัคคีครับนอกจากฟุตบอลแล้วนะครับยังมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะพูดว่าหนุ่มหล่อในแต่โรงเรียนแต่ไม่ใช่ครับผมสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการแปลอักษรนั่นเองแหละครับนอกจากงานจตุรมิตรสามัคคีนะครับยังมีอีกงานหนึ่งครับที่มีการแปลอักษรที่สวยงามไม่แพ้กันเลยครับนั่นก็คืองานบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นั่นเองแหละครับถ้าพี่บุญบุรณีที่เป็นประธานเชียร์ของจุฬาได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าสนใจจะให้ผมไปทำคลิปอะไรให้นะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะ isaySci@gmail.com นะฮะติดต่อมาได้เลยครับผม แต่วันนี้ครับเราไม่ได้มาพูดถึงฟุตบอลเราไม่ได้มาพูดถึงว่าเราขึ้นสแตนยังไงเราแปลอักษรพลิกเพจกันยังไงแต่เรามาพูดถึงความละเอียดของภาพการสร้างภาพด้วยการแปลอักษรหรือภาพทั่วไปที่เราเห็นกันบนจอนั่นเองแหละครับแต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันนะครับอย่าลืมกด subscribe ไปกับพวกเราก่อนนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆที่สนุกสนานและให้ความรู้ไปพร้อมกันกับพวกเรา SaySci ครับกดเลยครับผมกดเลยกดเลยกดเลย การแปลอักษรนะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยครับจะมีเพลทอยู่2รูปแบบครับแบบแรกนั่นก็คือเพลท1ต่อ1แต่ละคนครับจะมีสมุดสีเล่มใหญ่ๆเลยนะครับเมื่อกางนะครับคู่หน้าของแต่ละหน้าก็จะเป็นสีที่แตกต่างกันออกไปไว้สำหรับแปลอักษรที่เป็นคำหรือเป็นแปลอักษรที่ไม่ได้ใช้ความละเอียดภาพมากนะครับแล้วก็จะมีเพลทอีกแบบหนึ่งครับเป็นเพลท1ต่อ16หรือ1ต่อ25นะครับก็จะเป็นราวเหล็กซึ่งบนราวเหล็กนั้นครับก็จะมีสมุดสีอยู่4คูณ4นะครับความกว้าง4ความยาว4หรือ5คูณ5ความกว้าง5ความยาว5นะครับผมแล้วแต่สถาบันเลยนะครับซึ่งผมจะพูดถึง1สมุดสีก็คือ1 Pixel นั่นเองนะครับPixel มาแล้วนะครับซึ่งเราจะเปรียบ Pixel นะครับเป็นจุดสีจุดหนึ่งครับเราก็นำจุดสีเนี่ยมาเรียงต่อๆกันทั้งความกว้างและความยาวก็จะทำให้เกิดเป็นภาพ1ภาพนั่นเองนะครับและมีอีกคำหนึ่งครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นก็คือความละเอียดของภาพนั่นเองนะครับความละเอียดของภาพนะครับจะขึ้นอยู่กับจำนวน Pixel ในความกว้างและความยาวครับผมอย่างเช่นภาพความหล่อเหลาของผมอยู่ตอนนี้นะฮะมีความกว้างอยู่ที่ 1920 Pixel ครับความสูงอยู่ที่ 1080 Pixel ความละเอียดของภาพนี้นะครับเราก็จะสามารถพูดได้ว่าคือ 1920 คูณ 1080 นั่นเองแหละครับซึ่งการหาจำนวนของ Pixel ในภาพก็ง่ายๆครับเราก็คิดเหมือนเป็นตารางนะครับความกว้างกี่ Pixel ความยาวกี่ Pixel ก็นำมาคูณกันเลยครับอย่างเช่นภาพตอนนี้นะครับ 1920 คูณ 1080 ครับซึ่งถ้าหากมาคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขนะครับก็จะคือเอา 1920 คูณกับ 1080 ครับผมก็จะได้อยู่ที่ 273,600 Pixel นั่นเองแหละครับสแตนของงานจตุรมิตรครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 25 แถวครับแต่ละแถวมีอยู่ประมาณ 50 คนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพจ1ต่อ1เราก็จะสามารถเรียกได้ว่าเป็น 50 คูณ 25 นั่นเองครับจำนวนของ Pixel ก็จะอยู่ที่ 1,250 Pixel ครับ ส่วนถ้าเป็นเพลท1ต่อ 16 ครับ จะมีความซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าจำนวน 50 คนความกว้าง 50 คนตรงนี้นะฮะผมแต่ละคนครับจะมีความกว้างของเพลทตัวเองอยู่ 4 Pixel เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถบอกได้ว่าความกว้างอยู่ที่4คูณ50 เท่ากับ 200 Pixel ครับ ส่วนความยาวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4 เหมือนกันครับ เพราะว่ามันก็เป็นความกว้าง 4 ความยาว 4 เนาะ4คูณ25 แถวก็จะอยู่ที่ 100 Pixel เพราะฉะนั้นความละเอียดของภาพ1ต่อ 16 ที่แปลบน stand นะครับก็จะอยู่ที่ 200คูณ100 Pixel หรืออยู่ที่ประมาณ 20,000 Pixel นั่นเองแหละครับ แต่ถ้าหากเป็นเพลท1ต่อ 25 นะครับ นั่นหมายความว่าในเพลท1เพลทก็จะมีความกว้าง 5 ความยาว 5 นะครับ ก็จะมีความละเอียดภาพอยู่ที่ 250 Pixel คูณ 125 Pixel นั่นเองแหละครับ แต่แต่ละสถาบันที่แปลอักษรแต่ละงานหรือแต่ละหน้าจอที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ก็จะมีความละเอียดที่แตกต่างกันออกไปครับผม แต่ถ้าหากผมนะฮะอยากให้น้องๆจตุรมิตรใช้เพลท1ต่อ 25 มาแปลอักษรใบหน้าอันหล่อเหลาและฉากนี้อยู่นะครับผม เรารู้ว่า 1,920 Pixel คือความกว้างของภาพเรา เพราะฉะนั้นแล้วครับเราก็นำ 1,920 Pixel หาร 4 ใน 1 แถวครับจะต้องใช้ทั้งหมด 384 คน และจะต้องมีทั้งหมด 216 แถว นั่นหมายความว่าบน stand ที่จะแปลภาพนี้ให้ได้ความละเอียดเท่ากับที่กำลังเห็นนะครับ ต้องใช้คนถึง 82,944 คนละครับ เพราะฉะนั้นครับความละเอียดนะครับที่อยู่ในหน้าจอมือถือนะครับหรือความละเอียดที่อยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับมีความละเอียดมากกว่าการแปลอักษรมากเลยแหละครับผมครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้และคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับว่าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในเรื่องไหน ถ้าน่าสนใจเราจะนำมาทำรายการเลยครับคลิกที่ลิงก์ด้านขวานี้ได้เลยครับเพื่อดูรายการ SciRun นะครับผมรายการวิ่งดึงป้ายชื่อวิทยาศาสตร์นะครับจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย และก็อย่าลืมดูรายการตอนเก่าๆของเราด้วยนะครับผมพลจาก SaySci ครับแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ